สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องยินดี อ่าตอนรับเข้าสู่ช่องน้องปีใหม่สาวลาวใต้เด้อพี่น้องมื้อนี้ ปีใหม่สิไป ปากเซ่เนาะพี่น้องสิไปดึงแขว หลังจากที่ หมอนัดหมอนัดหันแต่แต่หลายมื้อหลายๆพี่น้องเฮาหากะสิว่างมื้อนี้เนาะเฮาเฮาเลยกะสิไปมื้อนี้พี่น้อง สิไปคนเดียวพี่น้องบ่ได้ไปปากเซ่กะตั้งแต่โดนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่โดนแล้วบ่ได้ไปปากเซ่มื้อมาแต่ไทยกะบ่ได้แวะสำเนาะขึ้นรถแล้วก็มาเลยบ่ได้แวะปากเซ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไป หาหมออยู่คลินิกเนาะพี่น้องสิไปเปลี่ยนยางดึงแขวไปดึงแขวเนาะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดแขวปีใหม่ดัดแขวมานี่ก็ได้ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดประมาณหกเจ็ดเดือนนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เด้อ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้เวลาไปดึงแขวแล้วเนาะพี่น้องปะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอยู่บ้านปีใหม่อากาศแบบยามเพลค่ะ ยามเที่ยงค่ะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศา คันคือยามยามเช้าๆจังซี่มันมีลมแน่มันก็สิบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง พุ่นแหละบ่ายพุ่นแหละ แบบมันบ่มีลมมันฮ้อนฮ้อนอยู่บ้าน ขี่รถตอนนี้ก็มา เปิดคลิปอยู่หน้าครัวเนาะพี่น้องสิขี่รถข้ามครัว ขี่รถเฮาไปเซเนาะพี่น้องตั้งแต่มาแต่ไทยหากะสิ จับรถเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้ขี่เวลาขี่ก็มีแต่แบบไปเซไปหยังพี่น้องเวลามีเวียกจั่งได้ขี่หั้นนะปีใหม่บ่ค่อยเลยเป็นคนที่แบบว่า มักขี่รถปานใดหั้นแหละพี่น้อง ปะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไป ปากเซเนาะไปเจอกันอยู่พู้นพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ปีใหม่ก็ฮอดเมืองปากเซละเด้อพี่น้องฮอดแล้วเนาะ และก็ได้ออกมาจากคลินิกแล้วเพราะว่าเขาไปเปลี่ยนยางเนาะพี่น้องเปลี่ยนยางเปลี่ยนเด็กรัดแขว แต่ว่าตอนเขาไปคลินิกบ่ได้ถ่ายเพราะว่าบ่มีตากล้องพี่น้องบ่มีไผเป็นตากล้องให้เนาะก็เลยบ่ได้ถ่าย ป๊าดความร้อนบ่ให้เว้าพี่น้องอยู่ลาวก็ร้อนบ่แพ้กันกับอยู่ไทย ร้อนอีหลีอะลอพี่น้อง แล้วก็เปลี่ยนยางมาแล้ว หมอบอกว่าแขวหักกะเวลาดึงค่ะมันสิห่างๆในเด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิดึงซิดเขาซิดเขาเนาะ มันสิเป็นคือคนแขวบ้องพี่น้องเป็นคือคนฟันหลอเพราะว่าดึงเขาว่าท่านไหนจำ แล้วก็เริ่มรัดแขวมานี่ก็ได้ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดค่ะสิประมาณเจ็ดเดือนพี่น้องประมาณเจ็ดเดือนเนาะ หกเจ็ดเดือนนี่แหละที่ปีใหม่ดัดแขวมาพี่น้องหมอบอกว่าน่าสิใช้เวลาไปประมาณสามปี กะค่อยๆดึงกันไปเนาะพี่น้อง และตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ที่บ่อนผากรถอยู่เมืองปากเซเด้อพี่น้องอยู่ตลาดลาวเฮืองเนาะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในแขวงจำปาสักคันเด้อพี่น้องในภาคใต้ของลาวเนาะ และเฮาก็สิเดี๋ยวปีใหม่สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะตลาดเด้อซับเพราะว่าบ่ได้มาตลาดนี่ก็โดนแหละพี่น้องรู้สึกว่า บ่ได้มาเฮิงเลยเนาะแล้วก็มื้อนี้จ้ะปะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะตลาดเนาะแต่ว่าจอดรถอยู่ตลาดอยู่ทางฝั่งลาวต้องเสียเงินเด้อพี่น้องเสียเงินค่าฝากรถประมาณ สี่พันกีบค่ะเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดบาทเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละ อยู่ตลาดฝั่งลาวเออจอดรถก็ต้องเสียเงินเด้อพี่น้องปะ เดี๋ยวเราไปย่างตลาดกันเลยพี่น้อง เหงื่อแตกเลยหอนแห้ง ไปเบิ่งเนาะพี่น้องไปเบิ่งของอยู่ฝั่งลาวกับอยู่ฝั่งไทยราคาสิแตกต่างกันบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนที่ปีใหม่ไปไทยปีใหม่เฮ็ดคลิป เปรียบเทียบราคาของในตลาดอยู่ไทยกับอยู่ลาวเนาะ บัดนี้เรามาเปรียบเทียบของในตลาดลาวกับไทย มันสิแตกต่างกันแฮงบ่พี่น้องปะ นี่นี่ก็เป็นอยู่ตลาดลาวเหืองเด้อพี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นโซนตลาดแลง เอออยู่นี่เพิ่นขายหมอนทองนำโลเท่าไหร่นี่เอื้อย
หมอนทองโลแสนห้า
โลหนึ่งแสนห้าเนาะพี่น้องโอ้ แสนห้า ก็ประมาณเอ่อ สองร้อย สองร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องสองร้อยกว่าๆพุ่นแหละ สองร้อยสามสี่สิบบาทพุ่นแหละพี่น้องหมอนทอง ประมาณนี้เนาะ โอ้หลายได้พี่น้องหลาย อันนี้เป็นโซนตลาดแลงก็คือ มันบ่ทันได้ฮอดแลงคักๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกำลังเอาของลงบ่ทันได้ขายหลาย
ฟางพวกกยาเด้อคะแนนนี่เด้อ
เพิ่นกำลังเอามาเตรียม เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสิบ สิบเอ็ดโมงกว่าพี่น้องประมาณบ่ายบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามพุ่นน่ะเพิ่นจังสิจัดของแล้วเนาะ
มาพี่มาไปเวิร์ด
ช่วงช่วงเช้าหาสิเป็นหม้องจอดรถเนาะพี่น้องหม้องจอดรถโดยสารหรือว่าจอดรถสองแถว เพิ่นยังจัดบ่ทันได้แล้วพี่น้องค่ะเพิ่นจัดแล้วก็สิของขายเต็มแถวนี้
ไปได้ยังเอาได้
อืมกบจักสิซื้ออิหยังพี่น้อง เดี๋ยวเราหาเลาะเบิ่งก่อนจักสิซื้อหยังมากินอยู่เรือนเนาะปลาพี่น้องปลานี่โลเท่าไหร่นี่เอ่ยห้าสิบละเนาะ <laughs> เอาโลหนึ่งเพิ่นปลาอิหยังก็เอ่ย
พอนั่งก็พอเจ้าโลนั่ง
เอาโลหนึ่งปลาน้ำคลองบ่
แมนแมน
โลละห้าสิบพันเนาะพี่น้องห้าสิบพันก็สิประมาณโลละเก้าสิบบาทเนาะพี่น้องเก้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโลเด้อพี่น้องปลาน้ำคลองปลาเพาะปลานี่มันก็สิมีรสชาติออกมันๆเด้อพี่น้องนิยมเอาไปหมกก็แซ่บ
ใจ
เข้าใจคือกันอืมปลาแต่ว่าปลาซุมนี้มันสิแพงกว่าพี่น้องปลาปลาใหญ่อาหารทะเลก็มีเด้อพี่น้องอาหารทะเลก็หลายถึงว่าประเทศลาวบ่มีน้ำทะเลแต่ก็มีอาหารทะเลขายเด้อพี่น้องเจ้าของร้านเพิ่นไปไสเดะนี่แหละพี่น้องตลาดตลาดนี่ก็คือตลาดแลงเนาะเจ้าของร้านบ่อยู่พี่น้อง
หิวนอนได้นะ
<laughs> ซื้อผักแหน่บ่มีไผอยู่แท้ๆพี่น้อง อันนี้ผักตังโอเนาะพี่น้องอยู่ลาว เอื้อยมาเท่าไหร่นี่ มัดหาพันเนาะพี่น้องมัดละ สิบบาทอุ้ยผักอยู่ลาวแพงกว่าอยู่ไทยเด้อพี่น้องมัดละสิบบาท
มักขาย
ตังสายเนาะพี่น้องมัดละสิบบาท หรือว่าหาพันกีบเอาสองมัด
อย่างอื่นเด้
มักมักเล่นขายจังไดเหนื่อย
เว้นสองพันเป็นโลบ่
เอาซ้ำหาพันได้บ่ เฮาสิซื้อบักเด่นสิบบาทเนาะพี่น้อง สิบบาทได้สามลูก ให้เงินเพิ่นแบงค์ละห้าหมื่นกีบแล้วพี่น้องเฮาถาเงินทอน เอ้ยผัก ระหว่างผักอยู่ลาวกับอยู่ไทยผักอยู่ลาวแพงกว่าหรือว่าตอนที่ปีใหม่ไปอ่ะปีใหม่ไปซื้ออยู่ตลาดไทยบ่พี่น้องมันเป็นแหล่งผัก ผักมันก็เลยอาจสิถูกกว่าเนาะพี่น้องและก็ทุเรียนทุเรียนไทยถูกกว่าพี่น้องทุเรียนไทยโลละร้อย ร้อยร้อยกว่าๆอยู่ลาวสองร้อยกว่าๆพี่น้องลื่นกันหลายเติบ ปะ เดี๋ยวเฮารอ เดี๋ยวเฮาไปซื้ออาหารทะเลเนาะพี่น้องไปเบิ่งอาหารทะเลลาวกับอาหารทะเลไทยมันสิแตกต่างกันส่ำใดเนาะพี่น้อง หม้องนี้เป็นหม้องขายของสดเอ้ยอันนี้โลนึงเท่าไหร่นี่ เอาเอาโลนึง โลละหกสิบเนาะพี่น้องโลละประมาณ อ่าหนึ่งร้อยบาท เท่าๆกันเนาะพี่น้องอาหารทะเลเท่ากัน อันนี้โลเท่าไหร่นี่เอ่ย
แสนหาแสนสี่
อ๋อ โลละ แสนห้ากับประมาณสองร้อยกว่าๆพี่น้อง กุ้งโลละสองร้อยกว่าๆเนาะใส่เนาะ ใจเด้อ ส่วนปลาหมึกเนาะพี่น้องปลาหมึกโลละหกสิบพันประมาณร้อยซะพี่น้องตีไปโลละหนึ่งร้อยบาทเท่าๆกันก็อยู่ไทยเนาะพี่น้องหรือว่า หรือว่าปลาหมึกนี่เพิ่นเพิ่นอาจสิบ่ได้นำเข้าจากไทยเด้อพี่น้องราคามันจังซ้ำกันแต่ว่ากุ้งหาโลละประมาณ สองร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องสองร้อย สองร้อยกว่าๆ แต่ว่าไส้มันสิไส้น้อยกว่าไทยถ้าถ้าอยู่ไทยโลละสองร้อยหาโตมันสิใหญ่กว่านี้แล้วก็เขาแนมเบิ่งอะมันก็สิสดกว่านี้เนาะพี่น้องกุ้งแต่ว่าเบิ่งกุ้งเราคือสิแบบ บ่อยากสดปานใดพี่น้องเพราะว่า ก็ธรรมดาเนาะเพราะว่ามันเป็นกุ้งน้ำเขาเนาะพี่น้องเพื่อมันสิฮอดบ้านเพื่อสิได้เอามาขายอยู่ตลาดเนาะ
ได้ที่หมู
<laughs> หมูดิบมีสายตันอยู่อ่ะ
มันเป็นมันเป็นมันของมันตัวหนึ่งอ่ะ
ใส่ตั้นมีบ่ใส่ตั้น
บอกว่ามันเสียนได้นี่ บอตัวนั้นตัวที่เขา
บ่มีบ่ เพิ่นกำลังจัดร้านพี่น้อง
ก็อยู่ในนี้
ใส่ตั้นซุกแล้ว
เออ
ใส่ตั้นซุกแล้วมี
อ๋ออยากได้สายตันดิบ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพวกเนื้อเนาะวัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งพวกเนื้อหลังจากที่เราเบิ่งอาหารทะเลไปแล้ว กับผักเนาะพี่น้อง ผักอ่ะเอ่อแพงกว่าอยู่ไทยพี่น้องส่วนอาหารทะเลค่ะซุยซีกันแต่ว่าอยู่ไทยมันสิแบบ สดกว่าและก็งามกว่า
หนามากกับประกวด เอาผัวเพิ่นคือว่ามื้อนี้ผัว มาวันที่หนึ่งไปเลย นางกินมานะ
มีสายตันอยู่บ่เอ่ย
นี่อาจจะลูก มึงขายดีเด้อ
โลดโลดจังไหน
มึงหนามเด้อ
แสนเช้าแล้วบ่
อาจจะลูก
โลหนึ่ง
เอาหน้ามันคือบ่เห็นป่า
มันอันนี้มันรับพอต้องจำนะก่อน
มีเบิ่งหนังหนามันเบิ่งกะคักหนามันน่ะ ไทยนี่ก็ อย่าเด้
แถลงข่าวนะ
ฮะ
แถลงข่าวเหรอ
ถ่ายลง YouTube
โอ้แต่เราอยู่ดู
ขายกูเนี่ยเนี่ย
สายสายห่านจะอยู่ไหน
เดี๋ยวอ้วแซ่บนี่ แซ่บแซ่บได้บ่ซื้อบ่
แม่นบ่
แซ่บแซ่บเด้อดิเด้อ
ขายจังไหนขายจังไหน
ใส่แซ่บ สด โลแสนสามซื้อซอยเอื้อยนี่
นี่กระแทบนี่ข้าหมูน้อยๆนี่กระแทบเพื่อกันนี่
แม่นบ่
อืม
คอยซื้อได้เลยห่านจะคอยซื้อใส่หมู
ซื้อแล้วบ่
เออ
ข้าหมูเด้ซื้อบ่
เอาแต่ใส่ก็ได้ เอ้ยเจ้าขายจังไดก่อนของเจ้า
แสนห้าพี่ยังแสน
เอาซ้ำเครื่องโล่อะไรบ่
ได้จ้า
เอาเครื่องโล่
ทีมจะว่าว่าล่ะ
บ่ข่อยเอาแต่ใส่หมู
บุมึงติดดีๆเด้อไอ้บัว โอ้ยก็ติดดีเลยเนาะหามเลยเบา ต้องก็มึงหนามึงงาน
ใส่
ยายที่ไอ้หามึง
ใส่หมูตันเนาะพี่น้องโลละสองร้อยกว่าบาทสองร้อย
เอาให้แน่เครื่องโล
นี่น้องก้อน
เอาน้องก้อนบ่เอา
โลแสนเศร้ามันโมเมนสองร้อยเลยล่ะ โอเมนเลยเนาะ
แม่นสองร้อย
สองร้อยแล้วโอ้ย มันทราบดิ
ตัวนี้โลนึงวะนี่ติดแต่ว่า
ข่อยเอาเครื่องโล่ตัวนี้
นี่มาติดเดียวมัน
เพิ่นกำลังเปิดเนาะ
เครื่องโล เอายอมันนี่ซื้อ อ้าวโลแสนห้าแสนห้ากับเจ็ดสิบห้า
แม่นร่วมกัน
แสนเก้าสิบห้า
เป็นเท่าไหร่ก่อนรวมเบิด
แสนเก้าสิบห้า
บ่ลดแน่บ่แสนเก้าสิบได้บ่
ลดบ่ได้ด่า บ่ได้ เอาของเขามาขายครับเอ้ยซอคนนี้เอ้ยมามาเอ้ย เอาไปลงมาดอกกลางวะนี่ เอาที่ละเอ้ย มาจะเจ้าดู
เออเอ้ยคันเป็นสีน่ะโลเท่าไหร่ลืมถาม
เจ็ดสิบห้าลูลาซ่องเข้าไปไกลๆได้ก่อน
เจ็ดสิบห้า โอ้
อาจจะโดนละ
อ่าพี่น้องลืมเกือบลืมทำนะคะสิเนื้อเนาะหมู ก็คือ ใส่หมูตันน่ะแพงกว่าอยู่ไทยเด้อพี่น้องอยู่ไทยอ่ะใส่หมูตันปีใหม่ซื้อโลละ ร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาท แต่ว่าอยู่ซื้อใส่หมูตันอยู่ลาวโลละสองร้อย ลื่นกันสี่สิบบาทเนาะและส่วนเนื้อเนาะพี่น้องเนื้อโลละเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าก็สิประมาณ ร้อยร้อยสามสิบบาทหมูโลละร้อยสามสิบบาทเด้อพี่น้องเนื้อเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
หายใจแบบ ประกาศว่าเห็นไหมแต่ข้างนี้จะมาที่บ้าน
เออ ถาดเท่าไหร่ฮะ ถาดละเศร้าพัน ไข่มดแดงถาดละ อ่าสี่สิบบาทพี่น้องเศร้าพัน ตัวนี้ได้สะ
สามก้อนห้าสิบ
สามกองห้าสิบ ตัวนี้
สามอันสามก้อน
อ๋อ เอาอันหนึงไข่มดแดง เอาอันนี้ก็ได้
เอาเอาเอา
โอ้งามมาดีพี่น้อง
สี่สิบบาทมันก็พอกินนะ
สาว สาวพันเอาตัวนี้ซะ
อยู่ไทยว่าขีดหนึ่ง
เอาไปถอดใส่ไข่เนาะพี่น้อง
จะมาหากินนะอยู่
อันนี้หมักยาง หมักยางจานเท่าไหร่นี่
จานเศร้า
จานเศร้าพัน
สามจานหาสิบ
อ่าอยู่คำแปลงนี่เราก็ว่า
บริษัทแล้วก็
หมากย่างกะ
มึงสิบ้าเลย ก็เปียงมันอยากแก้
สี่สิบบาทคือกันเนาะพี่น้อง อ่ะอันหนึ่ง
อะไรเดี๋ยวเขากาย เจ็ดพันที่นั่น เป็นแลนลัดหนาลัดตาเขาอยู่ แต่ว่าหัวก็ประกันหน้า แต่ว่ามันมันแข็งแข็งกว่านี้ อืม แต่เขาเขาทำงานกัน เราเคยซื้อเขาซื้อให้เขาซื้อว่าก็เป็นเขาขาย มันโมมี่ไปฟังแล้วเพิ่นก็เอาเงินแฟน
ขอบใจคือกัน
อืม โอ้บ้านกำแพงเขาขาย
พี่น้อง อยู่หมองนี้เป็นหมองเขาขายอ่าของข้างทางเนาะพี่น้องขาย
สั่งน้ำมู
ถ้าเขาจะมีอิหยังเพิ่นก็เอามาขายอยู่นี่แหละพี่น้อง
ไม่เหี้ยมันก็อืด
ไม่เหี้ยก็ไม่เหี้ยเขาแหละเขาก็ซื้อมา
มาเป็นพวกของอาหารป่าเนาะนี่มันเป็นหน้าแล้งมันมีบ่หลายปานใดพี่น้องถ้าหน้าฝนน่ะสิมีหลาย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านของเรากันเลย
อ้าว
มีโทรศัพท์บ่อยากตีงเนาะ โอ้กล่องคือมัวมัวมัวบ่
ลุกก่อน ลุกลุก
มา ป้าดซะนอดหันหลังใส่
นั่นนั่งใส่
หวยเสียงโน้นนะคะมันสิติดลิขสิทธิ์เอ้ย
ลุกลุก มันอยากนอน
ลุกเบิ่งมาข้างบนนี่อัน
มาเอา
ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง อ่ะสบายดีป่ะลุงเบิ่ง นิ้วมาเอานุ่มนิ้ว
ลุกลุก
มาค้นของนี่ ของบ่ร้ายดอกหมากไม้นี่บ่กินบ่
เฮ้ย
อ่านหมากยาง
ได้ลุกเลย
อ่ะสบายดีป่ะลุงไว้ไว้
ไปลูก
เจ้าบ่จักบ่ว่าอาได้อีหยังมานี่อันนั้นทุกอย่าง เท่าไรนี่อันเดาเบิ่งฮะ
หมักหยังหมักยาง
อืม
ประมาณสิบห้าพัน
สาวสาว
สามพัน
แพงเนาะ
เออ
สี่สิบบาทพี่น้อง
แพง
ปีละเทื่อหรอกกินปีละเทื่อก็สิซื้อ
เอียค่ะ
หมากยางสบายดี
สบายดี
เอามาเฮ็ดหยังเข็มหมด
บ่เอามาอันนี้ข้อยสิซื้อบ่ได้เอามาเฮ็ดหยัง
สองกับหาพัน
เอ้าคือซื้อซองกลับ
อ๋อเขาว่าสองกับหาพันก็ได้เอาสองกับซะ
เอ้า
เหลือก็เอาไว้
เอ้าลงมาแล้วจะสิมาเอาหยังเอาลงมาลงมามาเอาพี่มาซื้อของซอยพี่
ไข่มดแดงสามพัน
ปลาไข่มดแดงสามพันบ่แม่นแหละมันหอนยามมันเหี้ยยาก
เออมันแย่ยาก เอาไว้ถอดใส่ไข่หอดเถื่อนแล้วพี่น้อง
กูบ่ตีเขาหรอก
แล้วก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อราคาของส่วนหลายค่ะ เพ้อๆอ่ะอยู่ลาวอ่ะอยากแพงกว่าไทยเด้อพี่น้องหรือว่าตลาดที่ปีใหม่เคยซื้อตลาดไทยมันของถูกบ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วนี่อยู่ลาวค่อนข้างที่อยากสูงกว่า ทุเรียนก็แพงกว่าเนาะพี่น้อง อันนี้เป็น หมากยางยางป่าพี่น้องได้กินปีละเทื่อ อืมครับ ไม่เหี่ยวเลยพี่น้องบ่แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย